สวัสดีค่ะ เซ้นซ์ การช่างค่ะ วันนี้เราส่งมอบหลังคาซูซูกิแครี่นะคะ คันนี้คือหลังคาตู้ทึบอลูมิเนียมความสูง2เมตร10วัดจากพื้นกระบะค่ะ ประตูท้ายเปิดปิด 2 บานกลอนคู่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมภายในตู้กันค่ะ ประตูท้ายนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกที่จะเปิดบานซ้ายก่อนหรือว่าบานขวาก่อนก็ได้นะคะ อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าค่ะ ภายในหลังคาคันนี้นะคะ สั่งทำเข้ามาเป็นกุไม้อัดด้านในกันกระแทกค่ะ เราก็จะกุให้ที่ด้านซ้ายขวา แล้วก็ประตูท้ายทั้ง2บาน แล้วก็แผ่นหัวนะคะ ส่วนด้านบนคันนี้ลูกค้ากุเพิ่มนะคะ กุไม้อัดเพิ่ม1แผ่นค่ะ การกุกันกระแทกด้านในนะคะ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งของของเราที่เราบรรทุกไปกระแทกกับอลูมิเนียมโดยตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานของทางร้านรอบๆคันกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อลูมิเนียมภายนอกเรียบตึงทุกแผ่นค่ะ ทางร้านจะเน้นงานให้ทุกชิ้นงานเลยนะคะ ภายนอกหุ้มด้วยอลูมิเนียมเบอร์ 23 หนา 0.6 มิลเต็มนะคะ ไม่มีการผสมอลูมิเนียมเบอร์บางให้ลูกค้าค่ะ ซูซูกิแครี่นะคะ จะนิยมใช้ความสูงที่1เมตร80 แล้วก็2เมตร10วัดจากพื้นกระบะนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถปรึกษาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาที่เซ้นซ์ การช่างได้ค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ